มาละ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า มื้อนี้ได้ไข่ลูกอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ้า เป็นไข่ลูกไก่เด้อจ้า ไม่ได้ขายนะคะ สั่งมากิน บ่แม่นรอบนี้รอบที่ 3 รอบที่ 4 แล้วบ่พี่น้องจ้า แพ็กเกจเขาจะมาแบบนี้เลย ต้มมาเรียบร้อยเลยพี่น้องจ้า เฮาบ่ต้องย้านว่าเอามันมาแล้วน่ากินแล้วมันบ่เด้ เขาต้มมาเรียบร้อย ต้มสุกมาเรียบร้อย น้ำนัว คันผู้ใดอยากกินแซ่บๆ แบบอุ่นๆ เฮาก็เอาน้ำต้มใหม่แล้วก็เอาไข่ลง หรือว่าเอาไปอุ่น เอาไปนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้แอลก็เอาไปต้ม เพื่อแบบว่าให้มันมีความอุ่นๆ นะคะ เอา ลุยเลย บ่หลายใหญ่ห่าง ลม เสียงลมแน่เด้อพี่น้องจ๋า ลมดีดี บ่ได้แกะมาเพราะว่าแอลอยากซดน้ำนะคะ แซ่บ แซ่บนำหม่องน้ำซดนี่แหละ เขาต้มจั่งใดบ่จ้ะ บ่คืออันไข่ฮ้างฮ้างบ้านเฮาเด้ บ่มีความคาวความเหม็นเด้ ครับ ไข่ด้านกันน้อยๆ จ้ะ ยำง่าย มาละ สั่งมา เขาเฮ็ดแผงละ 10 ลูกจ้ะ อันนี้คือ 10 ลูกที่แกะมานะคะ อันที่บ่แกะอีก 10 ลูก ครับ น้ำมันจะแกะถิ่มนะจ๊ะ เสียดาย นัวนัว ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ บ่กินก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังแรงใจ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติชมกันเลยเด้อจ้ะ ผักแพวก็งามแฮง หน่วยหน่อยกินง่าย แบบนี้เลยจ้ะ จับ กินน้ำก่อนจักบาท สุดเท่านั้น บางผู้บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะพี่น้องจ๋า บ่ว่ากัน มักไผมักมัน มีหยังคักกว่านี้บ่ โอ้โห เสียดายน้ำ โอ้ กล้องแท้ แซ่บนัว โตเนาะ โตอ่อนๆ แบบบ่ทันได้มีขนน่ะพี่น้อง อ่อน อ่อนอีหลี ระยะใดบ่รู้ ลมก็ดีดี เสียงลมแหน่เด้อจ้ะ ครึมๆ มื้อนี้ หอม หอมมันๆ คือจั่งกินต้มไข่เลยพี่น้อง บ่มีกลิ่นนะคะ มีหลายสีจ้ะ สีแดง สีเหลือง สีส้ม หมายถึงถุงมันนะ แต่ว่าข้างในก็สิคือกันน่ะ กินเบิดไปหกหน่วยพี่น้อง ถือว่าคักเติบ กินไข่บ่ได้เบิดเทื่อละหลายปานนี้นะพี่น้องจ้า แซ่บ เอาพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชม มื้อนี้สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ